คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ใครเคยอ่านหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กบ้างคะ ความคิดของเรามีผลต่อการกระทำค่ะ เป้าหมายการเงินที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ อาจคือเป้าหมายการเงินที่เปลี่ยนความคิดคุณก่อนนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำเราจะต้องเปลี่ยน mindset เป็นของคนที่ประสบความสำเร็จของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยก่อนค่ะ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือเป้าหมายที่คุณตั้งต้องเป็นไปได้ และอย่าตั้งเป้าเล็กค่ะ เพราะถ้าเราตั้งเป้าเล็กเราอาจจะไม่ได้เลย แต่ถ้าเราตั้งเป้าใหญ่ เราอาจจะไม่ถึงดวงจันทร์ แต่เราอาจจะตกมาเป็นดวงดาวก็ได้ จงตั้งเป้าใหญ่ เพราะเป้าหมายมีไว้ท้าทายตัวเอง และพิสูจน์ความสามารถตัวคุณเองค่ะ ไม่ใช่เพื่อให้ได้มาง่ายๆ ใครที่เคยทำได้แล้ว ลองเลื่อนขึ้นค่ะ ลองพัฒนาตัวเอง และทำให้ตัวเองเก่งขึ้น ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้น จากการที่เราตั้งเป้าใหญ่ เป็นไปได้ค่ะ เป้าหมายที่ตื่นเต้น เร้าใจ เพราะยาก แต่เป็นไปได้ ไม่ใช่เป้าหมายที่คุณเฉยๆ ไม่รู้สึกอะไร เพราะน้อยเกินไป ดังนั้นถ้าเราคิดแล้วนะคะ ไหนๆจะเสียเวลาในการคิดแล้ว ให้เราคิดใหญ่ไปเลยค่ะ คิดถึงความสำเร็จภาพของความสำเร็จของเรา เท็ด เทอร์เนอร์ นักธุรกิจและเจ้าของรายการโทรทัศน์ชาวอเมริกันกล่าวไว้ว่า You should set goals beyond your reach so you always have something to live for. คุณควรตั้งเป้าหมายที่เอื้อมไม่ถึง คุณจะได้มีอะไรให้พยายามเพื่อมันในชีวิตนี้ ในความคิดส่วนตัวของคนเขียนนะคะ ของคุณเท็ด เทอร์เนอร์ คิดว่าเป้าหมายที่ทะเยอทะยานอาจเป็นแรงผลักดันมากกว่าเป้าหมายที่เป็นไปได้ค่ะ เพราะเป็นไปได้สำหรับคนส่วนใหญ่มักน้อยเกินไป เนื่องจากพวกเขาประเมินคุณค่าและความสามารถของตัวเองน้อยเกินไปค่ะ จงคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก แล้วคุณจะดีขึ้นกว่าเดิม คุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ สำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน จะเอาบทความมาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money